เอาหมอนอีกข้างหนึ่งออกแล้วก็ใช้หมอนแล้ว
ต้องล็อก
ล็อกคอแล้วก็อย่างนี้
ก็นอน
หลับเลย
เลย
เออแล้วก็หลับ หรือว่า ไม่ใช่ เสียงใครสตาร์ทรถซาเล้ง เดี๋ยวเรือ
ไม่มี
ครับไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกคน ให้เวลา3 วัน พอหาย เราอย่าไปอ่อนแอ
จะอ่อนแอแผลมันได้ใจ
เราอย่า ใช่ถ้าอ่อนแอแล้วแผลจะได้ใจแผลที่คิดว่าอ๋อ
นี่ใช่ไหมเออ
สนใจใช่ปะ สนใจเราใช่ปะเดี๋ยวกูจะเอาแต่ใจแม่ง ให้มึง ร้องไห้เลย แบบเนี้ย ทุกคนฟังนะฟัง มันเป็นทริค คือ ถ้าเราเป็นแผลเว้ย ถ้าเราเป็นแผล คือเราอย่าไปแบบ ว้าว
ทุกคนบอกว่า
เป็นแผลว่าโอ้ยเจ็บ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  โอ้ย
โอ้เจ็บเจ็บอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บว่ะแบบเนี้ย เดี๋ยวแผลจะได้ใจเดี๋ยวแผลมันจะชี้หน้าว่าเราเลยว่า มึงสนใจกูได้ เดี๋ยวกูจะเจ็บแม่งให้มึงร้องไห้เลยเอาไหม เดี๋ยวกูจะให้มึงทนไม่ได้เลยแบบเนี้ย โด โร โรฮัลโหล ฮัลโหล
เสียงมารับสายไรเดอร์เมื่อวานเลย
ฮัลโหล
โร
ฮาโร
ไลน์นี้มีประโยชน์ ใช่ ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บ หนูเป็น ฮัลโหล35,000 ล้านเหรอ เซ็นเช็คไปเลย ใช่35,000 ล้านที่เอาไว้พกไปตลาด โอเค เลยเอ้ยอันนี้คือเขาให้นี่เหรอ
ใช่เขาให้มา
เขาให้แบบนี้เหรอ
ถูก
หรอ แล้วคือมันต้อง
ถ้าพี่นุ่นไม่อยากถืออ่ะ
แบบนี้เหรอ
ใช่แต่มันจะรัดไปเปล่า
มันจะรัดไงมันรัดเกินบางทีเขาไว้แบบอันนี้ไง
บอกหัว
โปะหน้าผากอะแล้วก็รัดนะลองดูดิ
เออ
อืม
เป็นแบบพระเอกลิเกอะ หนุ่มพระเอกหนุ่มกฤษดาบารมีดิ
โอ้
เอออะ
ติงเน่งติงเน่งติง
นิ่งนิ่ง
นิ่งติ้งนิ่ง
เน่ง
ติ้ง
เต็ง
ติงเน่งเต
นิ่ง
นิ่ง
ง ติงเน่งใช่ไหมพี่ทูล
อ่ะรัด
บนหัวเธออะ
ฮะ
ที่ทำไปอะ
ก็รู้สึกดี
เป็นไง
หายทันค่ะ
อย่าไม่เอาน้ำมูกไหลออกอีกเหรอ
14 15 ก็เอาอันนี้ออกแล้วค่ะ
เดี๋ยวอะไรนะ
น้ำมูกไหล
น้ำมูกไหล
แปะน้ำมูกไหลไง
พี่ทูล
อืมอะไรจ๊ะ
แปะน้ำมูกเลย
พอพี่ทูลมาน้ำมูกไหลปุ๊บ
อย่าไปเอาแปะน้ำมูกไหลออกแล้ว
อ๋อไม่ได้เหรอ
โอ้ว่าลาบูบูหนูเป็นแผ่นน้ำมูกไหลอะ ทำค้างแน่นะ คำนับครั้งที่หนึ่ง คำนับครั้งที่สอง
โอ้โห
คำนับครั้งที่สาม
อ้าวคืนนี้ไม่ได้นอนเหรอ
ไม่ได้นอนห้องแพ็คของ
ละ
เอาแพ็คของ
อ๋อห้องนู้นนะ
ห้องหนูหน้าห้องนอน
ไ
ห้องใคร
พี่เจมส์ไงเวลาพี่เจมส์
ป ไม่กลับมา
พี่เจมา
เขานอน
เลยบา
นอน
งกลวย ไป ร่ำรวยอยู่
ลำตะคอง
คงแน่งนายเมืองนนท์สิน้อง
อยู่ลำตะคอง
ก็เลยไม่มอง
เห็นหัว
เมื่อคุณพักผ่อนมากเกินไป สงสารแผลน้องนุ่นจัง ถ้าหมอบอกพี่นุ่นหยุดสัก1 นาทีทำได้ไหมคนไข้ทำไม่ได้ค่ะ พี่นุ่นเป็นอะไรตรงคางคะ ช้างต่อยค่ะ
ใช่ใช่
จริง
พอชมพี่นุ่นทั้งทาง
เฮ้ยมันเย็นเลยมันเย็นนะเนี่ย
พอชมพี่นุ่นทั้งทางสมัง
เห็นไหม
เนี่ยเย็นนะเนี่ย
ทำไม
ชมพี่นุ่นทั้งทางสมัง
ทำไมเหรอ
เออว่าเขาลงมาเขาบอกอะไรพี่นุ่น
เออคุยทั้งทางคุย
หนูเป็นลูกสาวพ่อแล้ว
สวยลูกสวยเนียนตัวเล็กเหมาะสมเป็นนางเอก
เล็ก
นี่
นี่ค่ะ
ไง
นี่ไง
แล้วหนูได้เหมาะสมตรงไหน
โอ้ย มีหมีควายเอ้ย
น้องนุ่นเป็นซะแบบนี้แหละพอไม่ไลฟ์เขาก็เลยเหงากัน
อะไรแอคชั่น
เดี๋ยวหนูโปให้อีก1 ชั่วโมงเดี๋ยวเอาธัญญาลงก่อนโอเค ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ ซิกาเลตนะคะ